เมื่อมองฟ้าหม่น ลมฝนตั้งเขา แม้เดือนและดาว ยังอับแสง เมฆลอยคล้อยต่ำ ความรักง่ายแนง เหมือนมรสุมแรง ผ่านพา ลมฝนพัดต้อง ละอองเย็นชื้น ฉันยืนหนาวเหน็บ เจ็บอุรา กำสวนครวญครำ รำพันไฟหา หวาดผวา ปวดใจ เธอเมินจากฉันไปแล้ว อนิจจา รู้ไหมว่าฉันเจ็บปานใด ถ้าเธอมีสุข อยู่ที่ไหนไหน โปรดรู้ใจ ฉันบ้างเถิดเธอ ยินเสียงฟ้ารั่น ดังคำรำร้อง ฟ้าก็คงมอง เจ็บระทม หากยินเสียงสั่น ดังความคืนคม เธอคงสม น้ำหน้าเอา